กะหล่ำผัดน้ำปลาจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้ว มาทานด้วยกันนะคะทุกคน กะหล่ำผัดน้ำปลา อร่อยอร่อยจ้า ไปดูวิธีการผัดค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำกะหล่ำผัดน้ำปลากันนะคะเพื่อนๆ กะหล่ำ กระเทียม น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ไปค่ะ ไปผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน แบ่งกระเทียมออกนิดนึงนะคะ เอาไว้ราดหน้าตอนทำเสร็จ ใส่กะหล่ำลงไปเลย กะหล่ำผัดน้ำปลา เราต้องใส่น้ำปลาไปรอบๆกระทะ นี่เลย หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นน้ำปลา ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำมันหอยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราใส่ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ กะหล่ำผัดน้ำปลา ทานกับข้าวสวยร้อนๆ กะหล่ำหัวใจนะคะวันนี้ ใช้กะหล่ำหัวใจผัด กะหล่ำหัวใจจะไม่เหม็นเขียวเนาะ แต่ถ้าเป็นกะหล่ำแป้นกะหล่ำพื้นเมืองบ้านเราจะมีกลิ่นกะหล่ำนะคะ แต่ถ้าเป็นกะหล่ำหัวใจที่จะเป็นรูปแหลมๆ ตูดแหลมๆ จะหอม อร่อย หวานกรอบ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ นี่ โรยกระเทียมเจียวลงไปค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ โรยกระเทียมลงไปอีกนิดนึง นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ กะหล่ำผัดน้ำปลา ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ใครมีน้ำพริกกะปิก็เอาน้ำพริกกะปิมาทานด้วยก็อร่อยนะคะ น่าทานไหมคะ กะหล่ำกรอบๆ หอมกระเทียมเจียวมาทานด้วยกันนะคะ